MB Studio ร่วมกับ กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยในการขนส่ง ภูมิใจเสนอ Morning Talk กิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์ขอแสดงความยินดีกับคุณธนากรขาวผ่องจากรถร่วมกันตพล ยินดีด้วยนะครับ Morning Talk สวัสดีครับ ทางข้ามทางแยกหรือทางมาลายจะปลอดภัย หากผู้ขับขี่มีความเข้าใจถึงความสำคัญ เราจึงอยากนำเสนอความสำคัญของทางข้ามทางมาลาย เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น และในสัปดาห์นี้มีเนื้อหาอะไรบ้าง ไปติดตามไฮไลท์ประจำสัปดาห์กันได้เลยครับ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาตรวจเช็ครถประจำวันนะครับ เพื่อให้รถของเรานั้นพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับ จะเป็นการตรวจเช็คห้องเครื่องยนต์นะครับ ตรวจเช็ครอยรั่วซึมของห้องเครื่องยนต์
และรอยรั่วซึมใต้ห้องเครื่องยนต์
สำหรับการตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เราต้องจอดรถบนพื้นที่ราบนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีครับ การดึงเหล็กวัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับ ผมดึงไม้แรกออกมานะครับ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทำการเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ไม้นี้พอดึงออกมาแล้วนะครับ เราก็มาดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ควรไม่ต่ำกว่าขีดล่างและไม่เกินขีดบนนะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางของเหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ตามนี้เลยครับผม แล้วก็เสียบ ก่อนที่จะเสียบกลับไปคืนนะครับ ควรเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะครับ ที่จะเข้าไปอยู่ติดกับน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าไปในเครื่อง แล้วก็ทำอันตรายต่อเครื่องยนต์ได้นะครับผม ลำดับถัดมาก็มาตรวจเช็คระดับสารของเหลวต่างๆของรถนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเป็นน้ำมัน power นะครับผมระดับน้ำมันก็จะอยู่ไม่ต่ำกว่าขีดล่าง ไม่เกินขีดบนนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำหล่อเย็นก็ไม่ต่ำกว่าขีดล่างและไม่เกินขีดบนนะครับ ตัวนี้ หัวข้อที่2นะครับ จะเป็นการตรวจเช็คภายในห้องเก๋งนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มเปิดสวิตช์เลยนะครับผม การสตาร์ทรถนะครับ แนะนำให้เปิดสวิตช์ on ก่อนนะครับ สัญญาณไฟขึ้นครบแล้วก็จะดับลงไปนะครับ ก็จะมี เกจลมนะครับ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม ตัวนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ตรวจเช็คสัญญาณแตร นะครับ ใบปัดน้ำฝนนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม การตรวจเช็คภายนอกหัวเก๋งนะครับ ก็ตรวจเช็คสัญญาณไฟต่างๆนะครับ ไฟเลี้ยวข้างประตูนะครับ ที่หน้ารถนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ไฟหน้า ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวที่ข้างประตู ความสะอาดโดยรวมของตัวรถนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ถังตัวนี้ 100 ลิตรนะครับ ยางหลังนะครับ ตรวจจุดอัจจระบีนะครับ ตรวจเช็คยางอะไหล่ ว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ไฟท้ายนะครับผม ไฟส่องป้ายทะเบียน จุดอัจจระบีจุดต่างๆนะครับผม ตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ น้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ ควรจะอยู่ในระดับสูงสุดนะครับผมของแต่ละลูกนะครับ ตรวจเช็คทุกลูกนะครับ ต้องสูงกว่าแผ่นธาตุนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ แล้วก็ไม่สูงเกินขีดบนนะครับผม รถรุ่นนี้เป็นระบบเบรก Air Over Hydraulic นะครับ แนะนำให้ ดึงถ่ายน้ำ ทางลมนะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับ โดยรอบคันก่อนออกเดินทาง
ทางม้าลายจะปลอดภัยไม่ใช่แค่คนข้ามที่ต้องระวัง แต่ฝ่ายที่สำคัญมากๆ คือผู้ขับขี่รถทุกคัน ไม่ว่าจะมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ จะต้องหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายก่อนเสมอ หรือลำดับความสำคัญให้คนข้ามก่อนนั่นเอง โดยใช้หลักง่ายๆ คือเมื่อเห็นทางม้าลาย ให้ลดความเร็ว ชะลอ และหยุด ซึ่งหมายถึง 1. ลดความเร็วให้ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อใกล้ถึงทางม้าลาย จะสามารถหยุดรถได้ทันทีเมื่อเจอคนข้าม 2. ชะลอความเร็ว และเตรียมหยุดรถ เมื่อเห็นทางม้าลาย รวมไปถึงทางร่วม ทางแยก และทางข้าม 3. หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายจนถึงอีกฝั่ง จึงค่อยออกรถ การลำดับความสำคัญให้คนข้ามก่อน และรถเป็นฝ่ายรออย่างนี้ จะช่วยให้ทางม้าลายปลอดภัยมากขึ้น มาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยบนท้องถนนไปด้วยกันนะครับ
1 นาทีกับกปท.
ผู้โดยสารที่เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะจำนวนไม่น้อยที่ไม่นิยมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยความเข้าใจผิดๆว่าจะเป็นอันตรายเพราะออกจากตัวรถไม่ได้เมื่อประสบอุบัติเหตุซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเพราะความจริงการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยจะส่งผลให้ผู้ประสบอุบัติเหตุขณะนั่งโดยสารได้รับอันตรายมากขึ้นเพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุศีรษะหน้าลำตัวของผู้ขับขี่จะถูกเหวี่ยงไปกระแทกกับสิ่งของที่อยู่ตรงหน้าซึ่งอาจทำให้หมดสติหรือเสียชีวิต นอกจากนี้อวัยวะในร่างกายเช่นตับไตลำไส้สมองหรือไขสันหลังอาจฉีกขาดได้ ดังนั้นการคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่โดยสารจะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยและลดโอกาสการเสียชีวิตหรือบาดเจ็บร้ายแรงได้มากกว่าการไม่คาดเข็มขัดนิรภัย และในขณะเดินทางผู้โดยสารต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาด้วยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก
สิ่งที่เรานำเสนอทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ และกิจกรรมตอบคำถามสะสมคะแนนประจำเดือนมีนาคมยังคงร่วมสนุกกันได้เรื่อยๆนะครับ โดยเราจะประกาศรายชื่อผู้ชนะประจำเดือนมีนาคมในวันจันทร์ที่ 7 เมษายนจำนวน 2 รางวัลด้วยกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจวิดีโอที่เราได้จัดทำขึ้นนะคะ สามารถกดติดตามเราได้ที่ช่องทาง LinkedIn YouTube เพื่อให้ไม่พลาดสาระดีๆที่เราได้นำเสนอขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ